รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงพลังงานว่ามีความคืบหน้าแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะข่าวของบางจากนะคะเขาจัดงานสัมมนา Exponential Path to Net Zero ไปชมกันเลยค่ะ
บางจากจัดสัมมนา Exponential Path to Net Zero ภายใต้แนวคิด บางจาก ร้อยเอ็กซ์ ร้อยไอเดียเพื่อโลกยั่งยืนแบบไฮบริด มีผู้สนใจเข้าร่วมฟังกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน พร้อมมุ่งสู่ Net Zero นายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพสามิต กล่าวปาฐกถาในงานสัมมนา Exponential Path to Net Zero จัดโดยกลุ่มบางจากภายใต้แนวคิด บางจาก ร้อยเอ็กซ์ ร้อยไอเดียเพื่อโลกยั่งยืน โดยมีคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายพิเศษ ร่วมด้วยแขกผู้มีเกียรติภายในงาน คุณเกียรติชายไมตรีวงศ์ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน และ คุณปนันท์ประจวบเหมาะ ประธานกรรมการบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์ดานิเอล รอส ผู้อำนวยการใหญ่สายการลงทุน หัวหน้าฝ่ายการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน และกรรมการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน บมจ บี ที เอส Group Holding ในฐานะผู้แทนจากสององค์กรธุรกิจชั้นนำที่เข้าร่วมกับกลุ่มบางจากในการก่อตั้ง Carbon Markets Club พร้อมได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิในวงการพลังงาน และผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในและต่างประเทศ ร่วมบรรยายเสวนาอัปเดตข้อมูล สถานการณ์โลก และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสู่ Net Zero เพื่อสะท้อนมุมมองการเตรียมการในระดับประเทศ องค์กร และบุคคล รวมทั้งนักวิชาการ นักขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อม ศิลปิน อินฟลูเอนเซอร์สายกรีน และเยาวชน ร่วมฝากข้อคิดเพื่อโลกยั่งยืน จากคนต่างรุ่น โดยมีผู้เข้าร่วมงานทั้งในห้องประชุมและออนไลน์ มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกล่าวในงานสัมมนาประจำปีครั้งที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อ Exponential Path to Net Zero ภายใต้แนวคิดบางจาก ร้อยเอ็กซ์ ร้อยไอเดีย เพื่อโลกยั่งยืน ว่าในโอกาสที่บริษัทบางจากกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบแปด และตั้งเป้าหมายการเป็นองค์กรยั่งยืนร้อยปี บางจาก ร้อยเอ็กซ์ ที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อการพัฒนาธุรกิจ ควบคู่ไปกับสังคม และสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้งานสัมมนาที่จัดขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูล อันเป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ Net Zero และเพื่อสะท้อนมุมมองการเตรียมการในระดับประเทศ องค์กร และบุคคล ภายหลังการประชุม สองพันยี่สิบเอ็ด United Nations Climate Change Conference ซี โอ พี ยี่สิบหก ซึ่งมีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน ทั้งการเข้าร่วมงานแบบออนไซต์และออนไลน์ นอกจากนี้บางจากยังมอบของขวัญพิเศษ ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนา หนึ่งร้อย คน ได้มีโอกาสเป็นมนุษย์ไร้คาร์บอนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย
ไปต่อกันที่ข่าวของปตทนะคะ ใครที่อยากได้งานมาทางนี้เลยนะคะ กลุ่มปตทค่ะ เดินหน้าจ้างงานนักศึกษาจบใหม่แล้วก็ผู้ที่ว่างงานกว่า สองหมื่นสามพัน อัตรานะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เพื่อที่จะร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะ แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จในโครงการ Restart Thailand ค่ะ
กลุ่มปตทเดินหน้าจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ และกลุ่มผู้ว่างงานกว่า สองหมื่นสามพัน อัตรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศ ต่อยอดผลสำเร็จโครงการ Restart Thailand คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตทจำกัดมหาชน เปิดเผยว่ากลุ่มปตทสานต่อโครงการ Restart Thailand ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ เสริมทักษะและสร้างความมั่นคงทางอาชีพให้คนรุ่นใหม่ โดยกลุ่มปตทเตรียมเปิดรับสมัครแรงงาน นักศึกษาจบใหม่ และผู้ว่างงานรวมกว่า สองหมื่นสามพัน อัตรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย กลุ่มแรงงานจำนวน สองหมื่นเจ็ดร้อย อัตรา กลุ่มนักศึกษาจบใหม่ระดับปวส ถึงปริญญาตรี จำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา การเปิดรับสมัครพนักงานเพิ่มเติมในตำแหน่งที่ว่างจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ อัตรา ผู้สนใจสามารถศึกษาข้อมูลหลักเกณฑ์การรับสมัครและสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บี เอส เอ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวดีจาก โอ อาร์ ค่ะ โอ อาร์ ได้รับรางวัลนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
โอ อาร์ รับรางวัลสุดยอดองค์กรธุรกิจไทย Thailand Top Company Award สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภทอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง นิตยสาร Business Plus ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้จัดงานมอบรางวัล ให้แก่บริษัทที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย เป็นผู้มอบรางวัล Thailand Top Company Award สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภท อุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่ง ให้กับคุณจิราพรขาวสวัสดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน การได้รับรางวัลในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งในความสำเร็จของ โอ อาร์ ในการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และบริการภายใต้แบรนด์ต่างๆให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนไทยสนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ท่านผู้ชมคะมาที่ข่าวของกกพ.เอาไม่อยู่นะคะเคาะขึ้นราคาไฟฟ้างวดแรกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะหลังตึงราคานี้มานานกว่า สอง ปีแล้วนะคะ
กกพ.เคาะขึ้นค่าไฟฟ้างวดแรกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังตรึงราคามานานกว่า สอง ปี คุณคมกฤษตันตะวานิช เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.เปิดเผยว่ากกพ.มีมติให้ปรับค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้เรียกเก็บที่ หนึ่งจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด บาทต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหกสาม จากงวดปัจจุบัน คุณคมกฤษกล่าวว่าค่าไฟที่ปรับเพิ่มขึ้นมีปัจจัยลบมาก ทั้งผลจากอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลง การนำเข้าพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศในส่วนของพลังงานน้ำลดลงตามฤดูกาล และการผลิตไฟฟ้าจากถ่านลิกไนต์ลดลงตามแผนการปลดโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ส่งผลให้สามารถเดินเครื่องโรงไฟฟ้าที่มีต้นทุนราคาถูกลดลง นอกจากนั้นราคาก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้า ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากตามภาวะราคาน้ำมันขาขึ้นในตลาดโลก และปริมาณนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ที่มากขึ้น เพื่อทดแทนปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ลดลง เนื่องจากเป็นช่วงปลายสัมปทาน จึงเป็นเหตุทำให้ค่า เอฟ ที ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มสูงขึ้น
ถ้าคิดเป็นค่า เอฟ ที แล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด สตางค์นะฮะที่ต้องเพิ่มขึ้นนะจากเดือนมกราถึงเมษาซึ่งมีปัจจัยหลักๆมาจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้นซึ่งไปลิงก์กับราคาแก๊สในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นแก๊สอ่าวไทยหรือ แอล เอ็น จี สัดส่วน แอล เอ็น จี ที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากส่วนของแก๊สในอ่าวไทยที่ลดลงนะครับก็เป็นปัจจัยลบแทบทั้งหมดก็เลยทำให้ ค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะคิดเป็น เอฟ ที มกราถึงเมษาก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของ EGCO Group นะคะปิดดีลลงทุน Apex Clean Energy Holding ในสหรัฐอเมริกา สัดส่วนนะคะ สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
EGCO Group ปิดดีลลงทุน Apex Clean Energy Holding ในสหรัฐอเมริกา สัดส่วน สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group ประกาศความสำเร็จในการปิดดีลการลงทุนเสร็จสมบูรณ์ในบริษัท Apex Clean Energy Holding แอล แอล ซี Apex ในสัดส่วน สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้ลงนามสัญญาเพื่อลงทุนทางอ้อม เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Apex เป็นบริษัทชั้นนำด้านการพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งสร้างรายได้รวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ นับตั้งแต่ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และขายโครงการพลังงานสะอาดให้กับกลุ่มลูกค้าในตลาดพาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา คุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group เปิดเผยว่า EGCO Group ได้ดำเนินการเข้าลงทุนทางอ้อมในสัดส่วน สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ใน Apex โดยเป็นผู้ลงทุนร่วมในบริษัทร่วมลงทุน ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของกลุ่มกลยุทธ์ โครงสร้างพื้นฐาน และพลังงานของบริษัท Aris Management Corporation โดยความสำเร็จครั้งนี้เป็นการลงทุนในบริษัทพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกของ EGCO Group ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ EGCO Group มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนขนาดใหญ่ในโครงการใหม่อีกหลายโครงการ อาทิโครงการพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และระบบกักเก็บพลังงาน ในตลาดพลังงานไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีกำลังผลิตไฟฟ้าติดตั้งมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์ และมีโอกาสในการขยายการลงทุนในด้านพลังงานหมุนเวียนในอนาคต นอกจากนี้การลงทุนดังกล่าวยังสอดคล้องกับทิศทางการดำเนินธุรกิจของ EGCO Group Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth เพื่อบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับประชาคมโลกที่มุ่งหน้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ท่านผู้ชมครับมาชวนกันไปเที่ยวนะคะ เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะค่ะ ที่กฟผแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเริ่มขึ้นแล้วนะคะสวยงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ รอทุกๆคนไปเยี่ยมชมกันค่ะ
กฟผ.ชวนเที่ยวเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบไฮบริด เปิดพื้นที่ต้อนรับลมหนาว พร้อมเที่ยวทิปรูปแบบออนไลน์ คุณสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง คุณบุญยนิตวงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.คุณพนมพรตุ้ยกาด นายอำเภอแม่เมาะ คุณราณีโคสิตวานิช รองผู้ว่าการเชื้อเพลิง กฟผ.คุณจรัญคำเงิน ผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืน กฟผ.และคุณประจวบดอนคำมูล ผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะ กฟผ.ร่วมเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด อี แกต for All at แม่เมาะ Smart City ในรูปแบบไฮบริด เนรมิตทุ่งบัวตอง สวนดอกไม้นานาพันธุ์และทุ่งหลีด เปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยว พร้อมชวนเที่ยวทิพย์ผ่านออนไลน์ รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป ในรูปแบบเสมือนจริง ทาง Facebook Live ทางแฟนเพจ เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.มีภารกิจหลักในการผลิตและส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศ พร้อมทั้งรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ให้มีปริมาณการผลิตสำรองเพียงพอมาตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบสาม ปี โดยมีกฟผ.แม่เมาะเป็นแหล่งผลิตเชื้อเพลิงถ่านหินลิกไนท์ที่สำคัญของประเทศสำหรับใช้ผลิตไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะเพื่อส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณใกล้เคียง นอกจากภารกิจหลักในการดูแลความมั่นคงในระบบไฟฟ้าแล้ว กฟผ.แม่เมาะยังได้มีการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดลำปาง การจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในจังหวัดลำปาง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด อี แกต for All at แม่เมาะ Smart City เพื่อแสดงให้เห็นว่ากฟผ.แม่เมาะมีความมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานไฟฟ้าอย่างไม่หยุดยั้ง โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพมาใช้ในการผลิตไฟฟ้า มีการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยดูแลชุมชนและสิ่งแวดล้อม สำหรับงานในปีนี้ได้ปรับรูปแบบกิจกรรมเป็นแบบเสมือนจริง สามารถเข้าชมได้ทางออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ บริเวณพิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนท์ศึกษา เพื่อให้ผู้สนใจเยี่ยมชมได้แบบ New Normal อีกด้วย ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับการชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ ดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ที่กฟผ.แม่เมาะได้ตั้งใจสร้างสรรค์เพื่อสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนเช่นทุกปี รวมถึงกิจกรรมภายในงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะออนไลน์ เสมือนได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดผ่าน แม่เมาะขีด festival dot egat dot co dot th และกิจกรรมข่าวสารต่างๆ ผ่าน Facebook Fanpage เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ในนามของจังหวัดลำปาง กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกท่านสู่นครลำปาง ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และ ท่านที่สามารถมาได้จริงในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ
คุณประจวบดอนคำมูลผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.เปิดเผยว่ากฟผ.แม่เมาะร่วมกับจังหวัดลำปางเตรียมจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีที่สำคัญของจังหวัดลำปางที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ได้บรรจุไว้ในปฏิทินท่องเที่ยวประจำปี โดยในปีนี้งานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะจัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดที่จะมีทั้งการเปิดพื้นที่กฟผ.แม่เมาะจัดเตรียมพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายใต้มาตรการ New Normal เพื่อลดความหนาแน่นของนักท่องเที่ยว งานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด อี แก ที for All at แม่เมาะ Smart City เพื่อแสดงให้เห็นว่ากฟผ.เป็นของทุกคนทำเพื่อทุกคนและยังสอดรับกับโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่จังหวัดลำปางหรือแม่เมาะ Smart City ที่ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่พัฒนาเมืองอัจฉริยะของประเทศหรือ Smart City Thailand จากอนุกรรมการขับเคลื่อนและบริหารโครงการเมืองอัจฉริยะ ในบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์ถ่านหินลิกไนท์ศึกษาเพื่อเล่าเรื่องราวการส่งเสริมผลักดันให้ชุมชนในอำเภอแม่เมาะมีการพัฒนาสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาวตลอดจนมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเหมาะแก่การอยู่อาศัยอย่างยั่งยืน แม้ว่าจะต้องปิดเหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะในปี สองพันห้าร้อย ร้อยเก้าสิบสี่ โดยเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมและขับเคลื่อนไปพร้อมกับกฟผ.นอกจากนี้ยังได้ตกแต่งสถานที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ สวนพฤกษชาติ และบริเวณโดยรอบ ด้วยดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ รวมทั้งทุ่งบัวตอง เริ่มทยอยบานสะพรั่งอวดโฉมความงดงาม เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวบ่อเหมืองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งเดียวในประเทศ พร้อมประดับตกแต่งสถานที่ในยามค่ำคืนด้วยไฟ แอล อี ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในสถานที่จริงได้ กฟผ.ขอเชิญชวนเที่ยวทิพย์เข้าชมความสวยงามของเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในรูปแบบออนไลน์เสมือนจริง ทางเว็บไซต์ แม่เมาะ เฟสติวัล ดอท อี แก ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ จะสวยงามขนาดไหนตามไปชมกันให้ได้นะคะ
ท่านผู้ชมคะเราไปเที่ยวที่แม่เมาะจังหวัดลำปางกันแล้วนะคะก็จะพาท่านผู้ชมไปชมแม่น้ำสองสีที่โขงเจียมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และอีกหนึ่งสถานที่น่าท่องเที่ยวที่จะต้องพามาเที่ยวและชิมอาหารอร่อยๆ พร้อมชมแม่น้ำสองสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนี้เองค่ะ นับเป็นปรากฏการณ์ของแม่น้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกัน เกิดเป็นสีของแม่น้ำทั้งสองคือ แม่น้ำมูลสีคราม ไหลลงสู่แม่น้ำโขงสีปูน มองเห็นอยู่คนละฟากฝั่งอย่างชัดเจน สวยงามจนผู้คนพากันเรียกว่าโขงสีปูน มูลสีครามนั่นเองค่ะ นอกจากชมความอัศจรรย์ของแม่น้ำสองสีแล้ว ผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำทั้งสอง ยังสามารถล่องเรือไปตามลำน้ำมูลและลำน้ำโขง เพื่อชมทัศนียภาพของธรรมชาติได้อีกด้วย และในวันนี้เราเลือกไปชมแม่น้ำสองสีกันที่โรงแรม ทอแสงเฮอริเทจโขงเจียม เพื่อจะได้ชิมอาหารพื้นเมืองอร่อยๆกันอีกด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงท้ายของรายการพลังงานวันนี้นะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยๆอาหารท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมทอแสงเฮอริเทจโขงเจียมนั่นเองนะคะ กับเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสปริงโรลปอเปี๊ยะโรลที่บอกเลยว่าใหญ่เครื่องแน่นจุใจและก็บางกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมกับแกงมัสมั่นไก่ น้ำพริกลงเรือ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใครที่เป็นสาย healthy นะคะ ผัดเห็ด สาม อย่าง รับรองเลยว่ามาที่นี่แล้วจะมีอาหารให้ท่านได้เลือกทานหลากหลายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ บรรยากาศที่นี่ถ้าได้เข้ามาแล้ว ท่านจะเห็นเลยว่าที่นี่ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งแห่งหนึ่งร้านนะคะ ที่ใช้พลังงานธรรมชาติ ลดโลกร้อน แล้วก็ลดการใช้คาร์บอนนั่นเองนะคะ กับอาหารและก็เมนูดีๆ แบบนี้ในช่วงท้ายรายการของรายการพลังงานวันนี้ค่ะ
การเดินทางไปแม่น้ำสองสีเริ่มต้นกันที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางไปทิศตะวันออก ใช้เส้นทางหมายเลข สองส องสองสอง ระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร และเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางหมายเลข สองหนึ่งสามเจ็ด อีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อำเภอโขงเจียม ไปตามเส้นทางถึงที่หมายที่โรงแรม ทอแสง เฮอริเทจ โขงเจียมค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสารความรู้นะคะแล้วก็ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรที่น่าสนใจใครต้องการที่จะฝากข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้สังคมได้รับรู้นะคะก็ติดต่อมาได้ค่ะที่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราจะนำมาเผยแพร่ในรายการให้ค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage พลังงานวันนี้นะคะแล้วก็สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ค่ะที่ YouTube ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ